สวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อใหญ่ชัยภูมิครับผมมื้อนี้ก็ ยามมื้อแลงเนาะครับ เลิกงานมาก็อาบน้ำเรียบร้อยเนาะครับ เลยว่าสิพาพี่น้องเนาะไปเบิ่ง สวนอีกสวนหนึ่งนะครับในโมชาพ่อใหญ่ชัยภูมินี่แหละครับ ผมก็เป็นสวนของ บักเขือเทศนะครับ ซึ่ง มีคนไทยนำกันนะครับอยู่ ก็เป็นคนจังหวัดเดียวกับพ่อใหญ่ชัยภูมินี่ครับ เพิ่นเฮ็ดสวนมะเขือเทศนะครับอยู่อีกฝากหนึ่งของโมชาบครับพี่น้อง แต่ บ่ได้ไป หาเพิ่นโดนแล้วล่ะ พอดี โทรมามื้อนี้ก็ว่า มีมะเขือเทศบ่ซั่น มาเอาไปกินแม่ว่าซั่นกำลังออกตอนนี้เนาะพี่น้อง พ่อใหญ่ชัยภูมิก็เลยว่าสิไปขอเพิ่นมากินแล้วก็ สิได้ พาพี่น้อง ไปถ่ายชมสวนให้พี่น้องได้รับเบิ่งน้ำเนาะ จังใดก็ติดตามน้ำพ่อใหญ่ภูมิไปเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวอีกสักน้อยพ่อใหญ่ภูมิก็จะไปฮอดเนาะตอนนี้ก็ถึงครึ่งทางแล้วครับ ก็เลยแวะ ทักทาย เริ่มถ่ายให้พี่น้องบ่ได้เบิ่งเนาะว่า ในขี่จักรยานบ่ค่อยแข็งเนาะครับก็ ถึงแล้วก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับผมจังใดก็ติดตามน้ำกันไปเนาะครับ ไปครับผม นี่ครับพี่น้องตอนนี้ก็ นี่มาหอดมาถึงแล้วเนาะพี่น้อง แคมป์ของอัน เสียเปียมเนาะพี่น้อง คนบ้านเดียวกันนี่แหละพี่น้อง นี่ก็เป็นเห็ดสวนมะเขือเขือเทศเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวดิ เขาไปอยู่เนาะ เดี๋ยวที่เขาไปหาเพิ่น น้อยหนึงก็หอดแล้วพี่น้อง ทางก็บดีเนาะพี่น้องฝนตก ยื่นแฉะเนี่ย โอ้มีหอดไก่ตัวคน บ่ได้มาโดนพี่น้องเอ้ย โอ้เลี้ยงไก่ไปหลายนะ ไก่บ้านเฮาเนาะพี่น้องนี่เนาะเนี่ย นี่ก็เป็น โรงเรือนนะครับที่พ่อปลูก แล้วก็สิคอยเพิ่นพาชมจักน้อยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวเขาไปหาเพิ่นก่อน นะครับพี่น้อง ก็สิ ขออนุญาต เพิ่นเนาะเขาไป ชมเบิ่งในสวน คนบ้านเดียวกันล่ะพี่น้องเนาะ นี่นะครับเป็น มะเขือเล่นเนาะมะเขือเทศนะครับ กำลังเขียวพี่น้อง แดงก็มีอยู่ อืม นี่นะครับก็สิใส่ เสือกนะครับพันขึ้นไปคือกันนะครับกับบักแตงพี่ใหญ่ที่พุ่มนะครับ แต่ก็เริ่มแดงแล้วพี่น้อง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับนี่เนาะ อืม นะครับ สิเก็บขายได้แล้วนะครับรุ่นนี้ ยังเขียวอยู่เนาะ นี่นะครับรุ่นนี้นะครับที่เก็บขายเนาะ นี่ครับ กำลัง กำลังใหญ่เนาะครับนี่เนาะ นะครับ โอ้หลายครับผมนะ เป็นโค้ง เป็นเรือน โรงเรือนที่ ถือว่าใหญ่เติบนะครับ อยู่กันกันสองคนนะครับนี่เนาะ เฮ็ดบักเขือเทศอย่างเดียวครับนี่ หายางเบิง นะครับ โอ้เดี๋ยวท่านสองคนเนี่ย อืม ก็เป็นสวนเกษตรอีก อย่างหนึ่งนะครับเนี่ยในประเทศอิสราเอลเนาะ เป็น สวนมะเขือเทศเนาะพี่น้อง พ่อใหญ่ชัยภูมิก็มีโอกาสมา เยี่ยมมายามแล้วก็ ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ยังเขียวอยู่พี่น้อง ยัง อีกจักน้อยก็ สีแดง แล้วก็ จะเก็บขายเนาะ ตอนนี้กำลัง พันยอดนี่ครับ มันยาวก็พันขึ้นไปเรื่อยๆน้ำเสียกสิเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ ติดจิบเอานะครับนี่ จิบล็อกแล้วก็พันขึ้นไปนะครับพี่น้อง นะ ล็อกปุ๊บแล้วเกี่ยว นี่นะ พัน ขึ้น <coughs> ไปเรื่อยๆ นี่ปลูกไม้เนาะพี่น้องเนาะเนี่ยเบื้องสูง นี่ นี่ก็จะเป็นอีกพันหนึ่งนะครับ หน่อยๆก็วังใดนี้เนาะ ก็เริ่มแดงแล้วครับเนี่ย ส่องให้พี่น้องเบิ่งกัน นะครับโอ้ ดกพี่น้องพุ่น อาจิโต เก็บทันหมดละสองคนนี่ พี่น้องโอ้งามดกขนาด สองขางเลยพี่น้อง เข้าไปทางในก็อีกหลายคลองนะพี่น้อง สุดพุ่นละพี่น้องพุ่นละเฮ้ย ครับนี่ครับ มะเขือเทศครับพี่น้อง โอ้ยเหลียวไปใส่กันพุ่นพี่น้องเอ้ย ถ่ายให้เบิ่งครับ กำลังสุกกำลังเริ่มสุกครับพี่น้อง โอ้สวยงามพี่น้องครับ นี่ครับโอ้พวงใหญ่ๆเลยนี่ กำลังเริ่มแดง ไปยาวๆครับโอ้ดกพี่น้อง ตาสะอ่อนดิ ก็สิ ครับ เดินสายน้ำปลูก เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิ สูงเหรอครับผม ไม่ต่ำๆเลยพี่น้อง พันขึ้นไป ถ่ายเบิ่งเนาะ ไปครับ ครับผมพี่น้อง ก็เป็น สวนเกษตรอีกสวนหนึ่งนะครับ ที่ในประเทศอิสราเอลเนาะในหมู่บ้านโมชาบของพี่ใหญ่ชัยภูมิเนาะพี่น้องเนาะ กับพาพี่น้อง เบิ่งมะเขือเทศงามๆนะครับ เสียดายพี่น้อง เจ้าของสวน ย่านกล้องพี่น้องบ่กล้าเข้ากล้องเนาะพี่ใหญ่ชัยภูมิเนาะครับ พี่ใหญ่ชัยภูมิก็ เลยว่าสิ ถามเรื่องวิธีการหรือว่า ค่าแรงเอียงได้จังใดก็เลยบ่ได้ถามเนาะพี่น้องก็ได้แต่ภาพมะเขือเทศงามๆเนาะฝากให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็แล้วก็ได้ เป็นห่อฝากให้ มากินเนาะพี่น้องไว้ใส่ตำส้มอีก เครื่องถุงหิวนึงพี่น้อง ครับ เครื่องหน่อยๆหน่อยใหญ่พี่น้องปนกัน นะครับ ครับ สำหรับคลิปมะเขือเทศมื้อนี้ก็ สิขอ จบไปเพียงเท่านี้นะครับ พี่น้องมี คลิปเกษตรอีหยัง ดีๆอีกผู้ใหญ่ชัยภูมิก็สิหามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งรับชมกันอีกต่อไปนะครับ คลิปนี้ สำหรับเที่ยวสวน มะเขือเทศมื้อนี้ก็ สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ผม ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ผมขอขอบคุณครับ